Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices
ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເນາະ ມື້ນີ້ກັບອັນເຊຟກະທະໄຟໄໝ້ ເພິ່ນກໍຊິລົງວ່າຍນ້ຳ ອັນວ່າຍນ້ຳອັນທົ່ງນາເພິ່ນເນາະ ສາວ່າຍນ້ຳສ່ວນໂຕເພິ່ນນະພີ່ນ້ອງ. ສາວລາວໃຕ້ກໍຊິເປັນຄົນຖ່າຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລອງມາເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າທ່າວ່າຍນ້ຳຂອງເຊຟກະທະໄຟໄໝ້ຊິສ່ຳໃດ ກັບ ໂອ້ ທ່າທີເດັດຂອງເພິ່ນຕົວະນີ້ ສາວ່າຍນ້ຳ ສາວ່າຍນ້ຳສ່ວນໂຕມັນພີ່ນ້ອງ. <laughs> ສາວ່າຍນ້ຳສ່ວນໂຕເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງ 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 ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ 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 ສາວ່າຍນ້ຳສ່ວນໂຕເພິ່ນ. ສາວລາວໃຕ້ກໍຢາກລົງໄປຫຼິ້ນຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີຄົນຖ່າຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເລີຍໃຫ້ເພິ່ນລົງໄປວ່າຍນ້ຳໃຫ້ພີ່ນ້ອງທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ FC ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະ ວ່າສາວ່າຍນ້ຳບ້ານນອກເຮົານີ້ຊິເຢັນສ່ຳໃດເນາະ.
ຕົວນີ້ບໍ່ ມັນໃຫຍ່ກ່ອນ ມັນ
ເນ
ຕົວນີ້ນະ ເຫັນຕົວນີ້
ເຮີ້ຍ
ຕອນດອກເກີດ ຕອນດອກ
ແນ່ໆ ເຮີ້ຍ ພວກນີ້ກໍຊິອາບນ້ຳນຳບໍ່ນີ້?
ມາ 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 ໄດ້ ໄດ້
ລົງໄປເລີຍ. ໂອ້ຍ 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 ທີມງານ ທີມງານ ທີມງານ
ທີມງານໃໝ່
ທີມງານໃໝ່ອັນນີ້ ຊິລົງບໍ່ລະ ທີມງານໃໝ່ນະ?
ມາ
ໂອ້ຍ ທີມງານໃໝ່ກໍລົງ
ມາ ຕະລົງມາ ຕະ ຕະ ຕະ
ບໍ່ຕ້ອງຂີ້ຢ້ານ
ບໍ່ທັນຂີ້ຢ້ານ.
ມາ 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 ມາ
ໂອ້ຍ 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 ໂພດ ໂພດ ຢ່າເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງ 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 ທີມງານໃໝ່ ທີມງານໃໝ່ ບໍ່ມີຢ້ານນ້ຳ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ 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 ໂອ້ ໂອ້ ສະມາຊິກເພິ່ນ ໂອ້ ບໍ່ມີຢ້ານນ້ຳນະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ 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 ເບິ່ງ.
ປີສາດ
ບູ ລູກຊາຍ ໂອ້ ອາບນ້ຳກັບລູກຊາຍ.
ໂອ້ ໄມ່ໄດ້
ກໍດີ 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 ກໍໄວ້ ກໍໄວ້.
เอาไปลงนะแม่โบตัด
ไป ไปไปละเขาว่าละเขาว่าละเขาว่าละ
ไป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 เอาเข้ามาเลยทีมงานดู
ไป
ไปจังไหนมวนบ่ล่ะ
เนาะขึ้นไปขึ้นไป
ที่งานไม่มาหน่อย
แน่ โอ้ตันเขียด โอ้ตันโอ้ตันนะ
ลงไปอีกแล้วอีหยังกันน่ะ
ไม่ดีใจ
ก็
ดีใจ
เขาเนาะมาพอมาพอ มาพอ มาพอเอาไปเอาไป เอาต่อมา มาพอก่อน
เพิ่นสิลงไปเฮ็ดหยังเฮ้ย
ลงซอยเขา
โอ้ยลงไปซอย <laughs> ซอยเขายังเจ้าของเอาตัวเองรอดอยู่บ่ล่ะ <laughs> ซอยหมู่
ไปไปไปปุ๊บ
โอ้เป็นจังไดล่ะเซฟกระทะเหล็กเจอหยังล่ะ
เบิ้งอุดมสมบูรณ์บ่นั่งเลย
อุ้ยพี่น้องเบิ่งแน่ท่านผู้ชมเบิ่งแน่มีแต่บักหอย
อุดมสมบูรณ์บ่
ท่านผู้ชมเอ้ยอุดมสมบูรณ์ขนาดสาว่ายน้ำส่วนโตเพิ่นได้นี่
นี่หอยเจ็บลง
เออมีแต่บักหอยมีทั้งปลาทั้งหยังพร้อม <laughs> มีสู่อย่างพี่น้องผักบุ้งยังมีเบิด
สู้สู้สู้กันสู้กันนะ
มีทั้งแหน่ทั้งหยังเด้อพี่น้องมีสู้อย่าง
เห็นหอยเห็นหอย
เห็นอยู่เห็นอยู่อุ้ยหลายหลายท่านผู้ชมเบิ่ง มีนี่ทีมงานเพิ่นเนาะสาว่ายน้ำส่วนโตเพิ่นได้นี่พี่น้องเอ้ย อุ้ยเนาะอุดมสมบูรณ์ขนาดบัวก็มีได้พี่น้องสายบัว
เบิ่งสนเอาเอาดิ เออสนเอาไป
น้องพี่น้องเนาะอู้
โอ้ย ตาแหววสุดเลย
เสพ สาว่ายน้ำส่วนโตเพิ่นเนาะ
สุกสุกสุก
ถึงจะบุ้ยถึงจะไปอยู่ที่ดาดฟ้าจะสามารถเกิดได้เป็นดาดได้ไหน
อุ้ย <laughs> สาว่ายน้ำเพิ่นแบบอันนั้นได้พี่น้องแบบท้าบอนเลยบ่ได้เปลี่ยนน้ำ <laughs> มีสู่อย่างมีเบิดทั้งปูทั้งปลาทั้งยางหอย มีสู่อย่างอู้พี่น้องเอ้ยอาบน้ำยามแลงเนาะพี่น้อง พูนพูนพูนพี่น้องเอ้ยมาเบิงมาเบิง อุดมสมบูรณ์ ไปจังได๋ล่ะเซฟกระทะไฟใหม่ <laughs> เย็นดีอยู่บ่
ว้าย
<laughs> เซฟกระทะไฟใหม่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ ตะเว้นไก่สิตกเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำใส่ตีนิ่งวะ ต้นกล้วยไม่หุ่นเบิ่งสวนมันเบอรี่ครับเพิ่น
เออโอ้
เห็นว่ามันเบอรี่ด้วย
เนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งมันเบอรี่เขาจิมันเบอรี่ด้วย
กกมันบ่ดีกำลังสิใหญ่เนาะพี่น้องเนาะส่วน
มันเป็นมันธรรมดาได้มันเบอรี่เนี่ย
สิเป็นหมากเป็นหมากก็มีเนาะอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ມາ ມາ ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນມາ ເຊຟກະທະເຫຼັກ ມັນຄ່ຳແລ້ວ.
ໄປແລ້ວ.
ບໍ່ແມ່ນຕິເນາະ ເຊຟກະທະໄຟໄໝ້. <laughs> ເຮັດວ່າໄດ້ໄຟໄໝ້ບັດ <laughs> ເຊຟກະທະໄຟໄໝ້.
ຂຶ້ນໄດ້ ຂຶ້ນໄດ້ກ່ອນ.
ຢ້ານໝູດິກນ້ຳນະ ຈອບຢູ່. ຄລິບວ່າຍນ້ຳກໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະທະໄຟໄໝ້ເພິ່ນກໍຂຶ້ນມາເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຄ່ຳແລ້ວເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສາວລາວໃຕ້ກໍບອກວ່າ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວລາວໃຕ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍເຊຟກະທະໄຟໄໝ້ນຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບລົງພຽງນີ້ ບາຍບາຍ.